สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ อยู่กับผมเองแจ็คกี้พาวเวอร์อันนี้โทรศัพท์ญาติผม
ถุงยายยาย
เดี๋ยวพอผมญาติมา
เอา
เดี๋ยวอัน เดี๋ยวผมต้องเอาโทรรีบโทรศัพท์คืนนะฮะ กินน้ำก่อน
อีตัน ห่วย ไม่แบ่งกูกินเลย
กูยังไม่ได้ทันดูดเลย ฮะ
เออแกหงุดหงิดแต่ว่าแกมาเองหนูก็เลยโทรหาแก
นี่ นี่คือซอยของผม
ยายยายยาย
อันนี้ตอนกลางวัน โอ้โอ้แต่ตายชิบหายเลย
ไป ไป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 คลองสอง
เอ้า แล้วน้องหายไปไหนอ่ะ
น้องอยู่บ้าน
มันไปเทียน
ใช่
ทำไมอ่ะ
น้องนอนกินนมอยู่แม่น้องไม่มีเพื่อนเล่น
อ้าวก็นี่ไง
ไปไหนกันหมด
ไปไหนกันหมดก็ไม่รู้
ดูนานกว่ากูอีก ดูดแป๊บเดียว อึกเดียว หนึ่งนาทีแล้ว
ไอ้กันหนูอยากให้เต้เต้กินฟองอึก
หืม
มีสองอึก อึกหนึ่ง
อืมเจาะก่อน เจาะก่อน
อึกหนึ่ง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  โอเค
เพราะว่าถ้าโทรมาเผื่อไม่ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่ง
จีจะขึ้นหมอง
ถ้ายายมาเห็น
สมอง
ยายเห็นยายนกยายแม่เล่นอีกครั้งที่รักก็บอกไว้แล้วว่า ว่าถ้ายายนก
เข้ามาในห้องนี้กัน ห้องนี้นะฮะ เปิดไฟด้วย อันนี้ก็จะเป็นพวกเก็บของแอบเอาแอบของเล่น เห็นไหม
ให้น้องโต้ไปเรียน
อ้อเก็บมือ
อย่าให้เขาใกล้น้อง ให้ตายสนุก แล้วเวลาให้ตาสนุกก็ต้องดูว่าอย่าให้ใครใกล้น้องบอกว่าอันนี้น้องอันนี้น้องผมแหมเข้าใจว่า เออเราเป็นพี่เราต้องบอกนี่น้องผมนะ
บางคนบอกว่านอนอีกนานไหมโอเค อันนี้เราจะทำคลิปชิวๆสองนาทีแล้ว ว้าว ชีสขอถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อี โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะแชร์ไปให้ใครก็ได้นะฮะแชร์ไปให้เพื่อนของคุณนะฮะ บายสำหรับวันนี้ก็บายบายนะฮะบายบาย ไปแล้วนะครับ หรือยัง <laughs> อีกสักแป๊บอีกสักแป๊บ เอาสักสี่นาทีไปเลย อันนี้ผมเปิดไฟเรียบร้อยไม่ใช่ห้องผมนะ ไม่ใช่ห้องผมห้องพี่ผม กับลุงของผม เอ๊ะ ไปเราไปดำเนินการกันต่อเปิดพัดลมแป๊บเดียวแล้วก็ปิด เชื่อปะ เก๊กตอนสองน้ำตาล
ไม่สบายจังอ๋อมีภาระนะ
หน่อย อะไร
มีภาระ
นี่ อืม
อุ้ย
หนูกลับบ้านเนี่ย
นี่เหรอ
ไอ้หลานบอกย่าบอกให้กลับมานอนบ้านนะ
เออ อย่างนี้เลย
อะไรวะ แก้วอะไรวะ
ย่านี่คือย่าทางผัว
เอ๊ะเอ๊ะ
ถ้าไม่กลับมาคืนนี้ ย่าจะ
มันไม่ได้ของหรอก
สรุปมาจริงไหมเออมามานอนบ้าน
อืม ครบแล้ว
เขาก็ห่วงมั้งเห็นไปนอนที่
บ๊ายบายครับ
ขี้เกียจ